เฮ้ยคนดันโอ้โห คนดันสิบล้อได้สุดยอดเลยครับแม่ โอ้โหแรงดีมากครับดูแล้วค่าอาหาร
อะไรนะ
ของซุ้มเราได้ตกเดือนเท่าไหร่ครับ
สามหมื่น
เกือบสามหมื่น
ไม่เกือบเกิน
เกิน
อาทิตย์นี้อาทิตย์เดียวสับปะรดเก้าพันครับ สับปะ
อ่านะครับ สามีเจ็บป่วยครับผม ก็ตัวเห็นงานเอง <laughs> สบายหมดเกี้ยวละเอาดิ
สบาย
อ๋อ
ประจำ แม้จะป่วยก็ต้องไป
อืมตัวเคยเลี้ยงช้างไหมบ่ เขาคือว่าตัวเคยเลี้ยงช้างอยู่
อยู่
เลี้ยงตัวไหน
เรื่องไอ้แม่หางดี น้อยหน่า
หางดี หางดีเพมิ่งอยู่นะ
แม่น
น้อยนา น้อยนาแม่บักพลอย น้อยนาแม่พลอยนะครับ เอาเอาไปเลี้ยงจักเดือนกี่เดือน
มัน สี่เดือนหรือห้าเดือนนี่แหละ
เอาก็ได้เอาไปเลี้ยง
เพิ่นตอนนั้นเพิ่นยากอิหยังบุเพิ่นก็เลยเอาไปฝาก
อ๋อตอนนั้น แม่
ตอนนั้นพ่อก็เลี้ยงสีดอ
ตาลือตาลือยากอยู่ ก็เลยเลี้ยงน้อยหนาเอง
เลี้ยง หลายอย่าง
ไปเลี้ยงอยู่ไสแต่ก่อน
อยู่บ้านโคกสนามบิน
สนามบินเฮ้าเลยนะ
สนามบินเฮาไง
สนามบินเอ่อสตึกนะครับ น้องเขาอยู่บ้าน หนองบัวพัฒนาก็คือทางไปโรงเรียนผมนะ สมัยก่อนนะ นี่ควานสิงห์กำลังมองรถอยู่นะครับ จัดได้บ่
ซื้อแน่ซื้อแน่
ซื้อ ซื้อทำไมครับดูแล้วค่าอาหาร
อะไรนะ
ของซุ้มเราได้ตกเดือนเท่าไหร่ครับ
สามหมื่น
เกือบสามหมื่น
ไม่เกือบเกิน
เกิน
สามหมื่น
รวมกล้วยรวมอะไรแล้ววะ
กล้วยกล้วยเกินสามหมื่น
ลองไล่มาดิ ลองไล่มาดิ
สับปะรดนี่สามพัน สามพันห้าวัน
สามพัน ห้าวัน
เดือนหนึ่งก็สามหมื่นใช่ไหมหกห้าสามสิบ กล้วยนี่ก็ประมาณ สองหมื่น เป็นห้าหมื่น
เกือบนั่นนะ
เออ ไม่คือเราไม่เคยจดไง
เออ
ไม่เคยจด อ่ารายการ
เอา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  ครับครับเฮ้ย เสียงรถทำให้ช้างคึกนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห น้องเขาก็เอา สับปะรด หญ้าให้ช้าง นี่ครับชีวิตของคนเลี้ยงช้างครับก็ประมาณนี้แหละ ช่วยกันนะครับสอง ผัวเมีย น้องก็เข้าใจนะ เอารถติดแล้วฮะรถติด ดีนะไปเกี่ยวหญ้าไว้เมื่อวานอะไรกันน่ะ อันนี้แน่ครับ นี่เอาไปให้ ชื่นใจต่อ แล้วก็ เจ๊ไม่กินนะ เจ๊นี่เลือกเลือกมากเลยเจ๊เลือกมาก นี่เราไปดู สับปะรดซื้อไว้สอง สองที่ครับ อันนี้ซื้อจากรถ เอ่อ เปียบก็สามพันอันนี้ของชัยภูมิ อันนั้นของ เอ่อ ชูก่อนชูก่อน อันนั้นของเอ่อ ของรถสิบล้อนะครับรถนี้หมื่นห้า ก็เป็นหนึ่งรถที่สั่งมาให้ชาวช้างตกงานนะ แล้ว หน้าฝนสับปะรดก็จะล่าช้านิดนึงเพราะว่า รถติดนะเข้าไปเอาสับปะรดก็ไม่ได้อะ เสี่ยงต่อการรถติดมาก นะ เป็นรถที่วิ่งสับปะรดทุกวันนะ บ้านดาวจะชอบมาก เจมี่ก็ นี่ฮะ เจมี่ครับ สิงห์ไม่ได้สิง อ๋อ ในการ เลี้ยงช้างต้อง เอ่อไม่ใช่ว่าใช้ทุนเยอะหรอกแค่ ถ้าเรามีระบบแปลงหญ้าที่ดีนะก็สามารถจะที่จะ เลี้ยงช้างได้โดยประหยัดค่าใช้จ่ายหรือ ถ้าคุณมีเงินนะครับก็ไม่ใช่ปัญหานะ ถ้าถ้าพูดเล่นๆกันนะตรงๆกันนะ นะระบบจัดการที่ดีหรือถ้ามีรถ ไปอัพเองไปเอาเองไปเอาคนสับปะรดเองนี่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ อืม คิดว่าถ้าสมมติว่า ดูแผนไปแล้วยังไงดี
ฮะ
ดูแผนไปแล้วยังไง
ก็คงจะได้ออกครับ เพราะว่าเดือนหนึ่งค่าใช้จ่ายมัน ห้าหมื่นมัน มันก็ไม่ไหว <chuckles> ห้าหมื่นถ้าเราลดลดค่าใช้จ่ายลง
อืม
ช้างมันก็จะจ่อยครับ
อืม ไม่แต่หญ้าหญ้าก็
คือต้องต้อง
ถ้าอยากจะลดค่าใช้จ่ายเราก็ใช้หญ้าก็ได้แต่ว่ามันปลูกไม่ทัน
โอ้โหนี่ซี่โต
เออ
ช้างซี่โตสิบไร่อ่ะ
กลับมาอีกห้าตัว
เออกลับมาอีกเอ่อบ่
แต่ว่าเรามีแผนที่จะปลูกหญ้าอยู่ ตรง
อ่าใช่ใช่
น้องแต่ได้ให้ให้เกี่ยวข้าวก่อน
เนี่ยให้เกี่ยวข้าวก่อน
เพราะว่าขอคุณแม่แล้วนะ
มันก็อีกประมาณ
อืม
สองเดือนมั้ง
แต่อันนี้เผื่อถ้าเรามีเราสามารถ กะว่าเราจะ ที่เราคุยกันไว้เนาะอันนี้แค่เราคุยไว้เฉยว่า
เออ เออ
กะว่าจะให้ฟรีสักเดือนละรถ
ให้ฟรีคือ อ่าให้ให้ควานช้างเนี่ย แต่ก่อนน่ะเป็นอย่างงี้ครับ
เออ
แต่ก่อนเนี่ย คือสวนเนี่ยเขาจะจ้างรถให้ เสร็จแล้วให้ควาญช้างอะขึ้นรถไปเลย ไปเอาที่ ที่สวนแล้วกลับมา คือไม่มีค่าใช้จ่าย
สวน
เออ สวนสับปะรด
สับปะสับปะรด
เราก็คิดแบบนั้นแหละ
อ่าอย่างว่าคือผมเป็นเจ้าของสวนช้างปางช้างเนี่ย
เออ เออ เออ
ผมจ้างจ้างรถเดือนละสองหมื่น
อา
ค่าน้ำมันต่างหากเนี่ย
อา
ควานช้างวันนี้
ถึงคิวใคร
สิบสิบคิว
อ่า เพราะว่า
ก็ก็ขึ้นรถ
เออ
นี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับมันเป็นความลำบากตรงนี้แหละอืมเฮ้ยคนดันโอ้โหคนดันสิบล้อได้สุดยอดเลยครับแม่โอ้โหแรงดีมากครับเดี๋ยวแล้วก็อะไรนะไปเอาถือว่าแม่เราก็ไปเอาแต่ก่อนอ่ะ
อาใช่ๆ
อ่าเจ๊โสก็ไปเอา
ผมก็เคยไปเอาครั้งหนึ่ง
อ่า
ครับไปนั่งเล่น
ไปเล่นไปเล่นมากกว่าครับผม
ก็เด็กเนาะป.
อืม
สี่ ป. ห้า ไม่รู้เรื่องอะไร
อืม
อืม ซึ่ง
ทีนี้ให้ไปต่อครับ
มัน มันก็มองแล้วว่า คือถ้าเดือน เดือนละ อ่า ส จะเอาแค่ค่าสับปะรดเนี่ย เดือนละ สามหมื่น ใช่ไหม สามหมื่น เฮ้ย ผมก็มานั่งคิดคำนวณดู อ้าว เดือนละ สามหมื่น ถ้า สามหมื่น ถ้าเรามีรถเอง แล้วเราไปเอาเอง มันก็ไม่ได้เสียอะไรขนาดนั้นนี่ ใช่ไหม
อืม
คือคือ คือซื้อมาปุ๊บ แค่ แค่คันเดียวซื้อ
มันเป็นอย่างเงี้ยสับปะรดเราก็ต้องไปไปเหมาไร่บางคนบอกว่าไร่ละร้อย
ไม่ใช่ไร่ละ ร้อย ครั้งละร้อย
ไม่ใช่
ครั้งละ ร้อย เนี่ยเขาเอามาครั้งละ ร้อย เขาให้ค่านั่นค่านี่ฟังผมก่อนฟังผมก่อน
ไม่ก็มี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 บางคนบอกว่าไปเหมาไร่ละร้อยอย่างเงี้ยสิบไร่ก็พันหนึ่ง
เออ ก็ประมาณนั้นนั่นแหละ ทีนี้พอ
อ่า
คือเงิน เงิน สามหมื่น เนี่ยนะครับ เมื่อเรามา ก็คือเรา เราซื้อมาน่ะ โอเค เราจ่ายได้ สามหมื่น จ่ายเสร็จปุ๊บ มันก็หมดไปต่อเดือน ปีหนึ่งก็ สามแสน คิดไปคิดมา อ้าว ซื้อรถ ถ้าซื้อรถ หก ล้อ สิบ ล้อ ปี สองสาม ปีก็ได้รถคืน ใช่ไหม เออ แล้วอีก
อืม
สี่ห้าหก ปีไปตลอด ก็ได้รถมาขนนั่นขนนี่ แถมเราก็มีรถไปให้พวก อ่า ช้างตกงาน พวกชาวช้างที่เขาไม่มี
ช่วยช่วยเขาเลยนะ
ช่วยเขา เออ ช่วยเขาเออเออ
แล้วเราอาจจะช่วยค่าน้ำมัน
เออ ใช่ ๆ ช่วยค่าน้ำมัน มันก็ดีดีอย่างหนึ่ง
ค่าน้ำมันค่ารถเราที่เหลือก็ไปช่วยกันขึ้นอะไรเงี้ย
อืม ใช่ คือให้พวกท่านน่ะไปขึ้นเอง อะไรประมาณนี้ครับ อืม มันก็ดีนี่ใช่ไหม
ขึ้นเองหน่อยเขาไปเรียงสับปะรดเอง
ใช่ เรียงสับปะรด มัน เออ มันก็โอเค มันก็ดีอยู่ ดู ดีกว่าว่าเรา เอ่อ เอ่อ เอาเงินใช้จ่ายครับ โดยที่ไม่ได้มีทรัพย์ ทรัพย์สินเป็นของตัวเองเลย ใช่ไหม เนี่ย ถ้าจ่ายอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะครับ สองกองนี้ก็ เอ่อ <coughs> หกพัน
หกพัน
ครับ อันนี้รถปิกอัป อันนั้นรถสิบล้อนะครับ กองละ สามพัน เท่ากัน
สิบร้อย
คิดดู อาทิตย์นี้อาทิตย์เดียว สับปะรด เก้าพัน ครับ สับปะรด เก้าพัน บาท คือที่ผม ที่ผมต้องสั่งมากองไว้เพราะอะไร เพราะว่า หนึ่ง อะ ควาญช้างไม่สบาย ใช่ไหมครับ เราก็อัดเกม ต้องอัดเกมนะ ในเมื่อควาญช้างไม่สบายปุ๊บ
ไม่มีคนเกี่ยวหญ้า
อ่าไม่มีคนเกี่ยวหญ้า เราก็ต้องอัดแต่สับปะรด แต่ถามว่าสับปะรดเนี่ย มันก็ง่ายไง ใช่ไหม ถ้า ถ้าจะให้ผมไปเกี่ยวหญ้าปุ๊บ มันก็ต้องเสียเวลาไป เก้าโมง สิบโมง ใช่ไหม
อ่า
เราก็เอาเวลาตรงนั้นไปขายของ ไปถ่ายวิดีโอ ตัดวิดีโอดีกว่า มันเป็นค่าใช้จ่ายที่ โดยเฉพาะเดือนเนี้ยมากกว่า สามหมื่น ผมเล่นเลยเดือนเนี้ย เฉพาะค่าสับปะรดมากกว่า สามหมื่น
อืมเพราะมันมีสมาชิกช้างเพิ่มขึ้นมา
นะครับ ใช่ มีสมาชิกครับ แล้วอีก สี่ห้า วัน <chuckles> ไม่รู้ <chuckles> เผลอ ๆ นะครับ คอกตรงนี้สมาชิกช้างนี่เยอะไปเรื่อยครับ เยอะไปเรื่อย แล้วสมมุติว่า
อืม
อะ สมมุตินะ สมมุติถ้าผมมีช้างกลับบ้านมาหมดเลยทั้งน้า ไพบูลย์ ลำพูนอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลำพูน น้าหำหก
อ่า
ไอ้ ไอ้
แกจะกลับมาบ่
สมมุติ สมมุติ
อืม
ไอ้สมบูรณ์ เจ็ด เจ็ดตัวเนี่ย
อืม
แค่วันเดียวหมดนะครับเนี่ย สามพัน ถ้าเจ็ดตัวเนี่ย สามพัน วันเดียวหมด ผมเล่นเลยนะครับ
อ่า
หญ้าเนี่ยไม่พอแน่นอน หญ้าไอ้ที่เราไปเกี่ยวยังไงก็ไม่พอแน่นอน ถ้าเจ็ดตัวนะครับ อันนี้สามวัน สามพัน
เอาเอาเอาพูดง่ายๆว่าเรามีแผนที่แบบอยากอันนี้อันนี้แค่ความคิดใช่ไหมว่าเรามีแผนที่จะออก
วันเดียวหมด อืม
เผื่อเหลือจากกินจากเราเราก็อยาก
คนอื่น คนอื่นก็ได้กินด้วยใช่
คนอื่นเอออ่าเราคิดเราคิดว่าอย่างนั้นนะ
อืม
อย่างนั้นเราเรียกว่าเผื่อแผ่นะ
อืม
เผื่อแผ่คนอื่นด้วยเอ๊ะจะเรียกว่าหยิบยื่นอะนะ
อืมหยิบยื่น
อืม
เฮ้ย แต่ความเป็นจริงคือว่า ไอ้ คือว่าเขามีเงินค่าสับปะรด ไอ้ทางคนใหญ่เขาให้มาที่เขาสมทบกัน เอามาซื้อสิบล้อให้ควาญช้างไปเข็นไม่ดีกว่า ใช่ไหม ใช่ไหม เออ
ไม่ไม่ไม่มันมันละเอียดอ่อนมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับ
<chuckles> ไม่ มันก็ได้กินตลอดชีวิตเลยไง
คือ เออ
ทาง ทางนู้นอะที่ ที่เขาช่วยช้างนะครับ ทาง ทางนั้น ผมก็เคยคิด เอ๊ะ ทำไมเขาไม่ซื้อรถสิบล้อ แล้วก็จ้างคนขับ มันก็ได้ตลอด ตลอด สอง ปี สาม ปีที่ช้างตกงาน ใช่ไหม
อืม
เออ มันก็โอเคอยู่นะ
อืม
แต่ว่า แต่ว่า เออ มันก็เป็นปัญหาเฉพาะหน้าที่ ที่เขาแก้ ต้องแก้ไปก่อน
อืมแก้ไปก่อน
นะครับอีกสองสาม ปีก็ต้องดูกันไป
เราก็พอ
ระยะยาวครับ
ช่วยครับเราแค่
แต่เราเนี่ยมองเห็น แล้ว
มองเห็นแล้ว
เรามองเห็นแล้วว่า ถ้าเราซื้ออย่างงี้นี่ ไม่ไหวแน่นอนนะครับ ไม่ไหว ไม่ไหวแน่นอน เพราะว่าแต่ก่อนช้างเรา สอง เชือก สาม เชือก สับปะรดรถหนึ่งก็กินได้ เอ่อ สอง อาทิตย์ อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อืม
แต่ทีนี้พอหญ้า หญ้าเริ่มหมด หา หาที่ปลูกหญ้ายากมันก็ยังว่า
มันจะไปไปยุ่งอีกหน้าแล้งอีกทีหนึ่ง
ใช่หน้าแล้งอีกที
นะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็จะปลูกหญ้าช่วยๆกันอยู่นะฮะ
ปวดหัว ไม่ แต่ที่สำคัญเลยก็คือเห็น เห็นช้างตกงานเนี่ยแหละ
อืม
เห็นช้างตกงานครับ แล้วแล้วสิ้น
ถามว่าเรา
สิ้นเดือนเนี้ยก็ ก็จะหมด
อืม
ไวๆนี้ ไวๆนี้ก็จะหมด หมดการช่วยเหลือแล้ว
อีกสามรถ
ไวๆนี้นะครับไวๆนี้
สิ้นเดือน
ได้ ได้ยินข่าวว่าไวๆนี้
ก็สิ้นเดือนนี่
ก็เงินมัน เงินเขาก็จะหมดแล้วไง เงินวงก็คือ
อืม ล้านสอง
ใช่แหละ หมดแล้ว พอหมดปุ๊บ
อืม
มันก็ยังว่าแหละครับ มันก็ต้อง ก็ต้องหยุด ยุติเนาะ
อืม
แล้วใครอะ ใครจะมาช่วยต่อ
เรา
เราก็ สามแสนแปด ใช่ไหม สามแสนแปด จะได้กี่รถ <chuckles> ได้กี่รถ
ได้เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
อะ
เดี๋ยว
สามแสนสิบห้ารถ
แต่เดือนหนึ่งจำนวนช้างเขาร้อยห้าเชือกนะตอนนั้นน่ะถ้าถ้าอินอินอินจันเขาหมดแล้วใช่ไหม
เออ
จำนวนช้างของเราเพิ่มขึ้นมาอีกนะ
เออว่ะ
<chuckles> นี่ไม่แต่เราก็ต้องช่วยเขาแหละผมจะช่วยนะครับผมจะช่วย
ก็ต้องช่วยแหละ ทำไงเนาะ
อืมแต่ว่าก็ช่วยในกำลังของผมนะ
เออ ตัวละ สี่ห้า กอก็ช่วยไป
อืม
ก็ต้องช่วยแหละครับเออ
ก็ถือว่าช่วยครับ
ก็ต้องช่วยต้องอะไรครับ เพราะว่า คือเราก็หากินกับช้างนะครับ เราก็สำนึกบุญคุณของเขา เราก็เห็นใจ
อืมแต่สำหรับพูดถึงว่าช้างผมนะอยู่โอเคสบายไม่ได้แต่คิดคิดถึงคนอื่นนะเนาะ
ครับเห็นใจ คิดถึงคิดถึง
เขา อืม
เห็นหน้าตาแต่ละคนนะครับ เวลามาลงชื่อ เวลามาถามหาความช่วยเหลือ ไม่ได้ ไม่ ไม่ หน้าตาทุกคนไม่ ไม่ได้มีความสุขนะครับ
อืม
ไม่ได้แบบว่า โอ้ สสบาย
เนี่ยผมผมผมกลัวตรงนึงนะกลัวตรงที่เกี่ยวข้าวเสร็จน่ะคือมันไม่มีแล้วนะมีบางคนเขาก็พูดว่าช้างจะไม่อยู่บ้าน
เอาช้างไปไหน?
อ้าวสมัยก่อนช้างไปไหนอะ
ขายกล้วย
<laughs> ต้องดิ้นรนแล้วครับแต่บางคนบอกเอ้าเขาจะอยู่บ้านไหมหมดถ้าหมดหน้าเกี่ยวข้าวแล้วเขาคงจะออกไปเอ่อ
ขายกล้วย
อ่าหาเรื่องหาเล่ตามภาษาเขานะอันนี้แค่เป็นแค่เขาคาดการณ์กันไว้นะ
มัน
อืม
มันก็ มันก็มี
แต่แต่แต่ก็มีบางท่านว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เตรียมการไม่เตรียมพร้อมคือเราจะพูดให้ฟังว่าไม่ใช่ว่าเราไม่เตรียมพร้อมคือเรื่องนี้แต่ก่อนเราไม่ได้เดือดร้อนไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เราสิคือพวกเขาไม่ได้เดือดร้อนถูกไหม
พูด อืม
เศรษฐกิจดีทุกอย่างดีโอเคหมด
เออ
เพราะโรคโคโยตี้นะครับโคโยตี้เขาไม่ให้พูดแต่โคนั่นออกโอเคเพราะโรคโคโยตี้
โรคจอห์นวิก เออ
จอห์นวิกอ่า
<chuckles> จอห์นวิก
ทำให้เกิดปัญหานี้ทุกคนเกิดนะครับชาวช้างเกิด
อา
เอ่อ เอฟ ซี เกิดทุกคนประสบปัญหากันหมดนะครับ
คนช้าง
แต่
ม้า วัว ควาย เกิดปัญหาหมด
ใช่ครับแต่บางคนที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปคิดถึงคนไง
อืม
คนจะเป็นยังไงก็ช่างที่เพจอาจารย์เขาพูดได้ดีมากว่าเอ่อพวกคุณจะมีเบื้องหลังอะไรมาก็ช่างผมไม่รู้
อืม
ผมอยากให้ช้างกินอิ่มก็พอครับมีดรามงดราม่าไม่สนครับเอาแค่ว่าตอนนี้ช้างเราได้กินอิ่มก็พอสี่เดือนนะก็ต้องขอขอบคุณทางเพจ
สี่เดือน
อีจัน
ล้านสอง
ด้วยนะครับที่
โอ้โฮ แกช่วยได้กี่ร้อยเชือก
ช่วย ร้อยห้าเชือกหรือกี่เชือกกันแหละเพราะบางคนมีช้างเจ็ดเชือกก็ยังได้แค่สามเชือกบางคนยังได้จับฉลากเอากันเลย
อืม
อืมทีนี้เราก็ต้องมาวางแผนระบบนะครับช่วยเขาที่ที่พัทยาก็ช่วยนะครับพัทยาก็เป็นช้าง surin ที่ตกงาน
พัทยาไม่ตอน ตอน แต่ก่อนอะพัทยายังไม่ตกงาน
ใช่
ปัจจุบันตกแล้ว
ตกแล้วแล้วแต่ว่าค่าช่วยอาจจะหกร้อยละแปดร้อยอย่างเงี้ย
เออ ที่นู่นขับรถ
ไม่แต่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าหกร้อยยาวนะหกล้อผลไม้อะ
ถูก เหรอ เออ หกล้อสั้นๆไม่แต่มันก็ถูกอยู่
ก็อาจจะยาวกว่าปิอัพประมาณ
กองนี้ก็เท่าไร
อืม
สี่ห้าร้อย
กองนี้ก็สี่ห้าร้อยอย่างเงี้ยครับ
เออ อันนี้มันเท่าไร แพงกว่าตั้ง หก เท่า
อืม
เออ
เอาเป็นว่ายังไงเราก็จะคิดหาวิธีทางช่วย
ท่านใด
ช่วยเหลือแบ่งเบา
ท่านท่านใดมีรถสิบล้อดี ๆ แนะนำหน่อยนะครับ
<laughs> โอเคนะครับสวัสดีครับ